Infestation Thailand Hunger Game อยากจะทำคลิป Infest นะ ก็มีคนปิ๊งไอเดียมาว่า เรามาเล่น Hunger Game ใน Infest กันดีกว่า ก็เลยชักชวนเพื่อนๆมาเล่นกัน แต่ทว่ามันไม่เป็นอย่างที่คิด เอาละอ่านกันไม่ออกสิมึง รู้นะว่าอ่านไม่ออก ฟังที่พูดไปแล้วกัน Hunger Game ใน Infestation Thailand เริ่มต้นขึ้นแล้ว <laughs>
เขียวแม่ง
อุ้ย
แด้เลย
อามวยเลยครับ
เดี๋ยวเอาอะไรไปดีอะ
ตั้งตีกับนี่ใครตายตรงนี้
น่าจะ ไหมหรือเปล่า
กูอยู่นี่ไหมเนี่ย
เอาเหรอ
เนี่ยกู
เราเอง
ไอ้เขียวๆเมื่อกี้โปเกบอลป่ะครับ
ใครตาย
มีจุกมั้ยครับโปเกบอลป่ะ
นี่
ไม่มีศพให้ดู
เย็ดเดอร์
โด
ยังไม่เคยโดนเลย
ตายช้านี่เก็บของนะ มาช้า
ตายป่ะครับตายป่ะ
ไม่ตายไม่ตายจ้อง
อุ้ยไอ้เหี้ยโดนใครยิง
ใครวะ
ตาแตกเลย
เมื่อกี้ทำไมแดงทำไมเลือดไม่ลดวะคืออะไร
เออนั่นน่ะ
รถไม่ใช่เหรอ
ผีมันวิ่งไปไหนอะ
ไม่ลดเลยนะ
มันเป็นระเบิดแฟลชไง
โอ้โห
ผีวิ่งไปไหน
ผีดิผีดิไปนู่นแล้ว
เพื่อนมาครับ
โอ้ยเยอะด้วยอ่ะเสียงปืนพี่ขอบคุณมาก ขอบคุณที่เอาเสียงปืนไปขนาดนั้น
เฮ้ยเธอบ้านนั้นเขาเลี้ยงญาติกันเหรอเราไปแจมกันปะ
ไม่ควรลงจากที่นี่
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้ขอบคุณที่มางานขึ้นบ้านใหม่
โอ้โห
เป็นไงเราจะเริ่มเกมของเรา
ไม่ถึงของมาตั้งด้วยเอา
อ๋อยังไม่ครบไม่ถึงนี่เหรอ
ใครลงของเฮ้ยรหัสแดงพี่รหัสแดงพี่เดฟ
รหัสแดง
รหัสแดง
โอเครหัสแดงรหัสแดง
ไหนกู
รู้กันเองรู้กัน
ไหนกู
ตายยากจังวะ
เนี่ยเมื่อกี้ผมโดนเจ้าของเกมเจ้าแข็งนางเอก
เจ้าแข็ง
เกมยิง
เจ้าแข็ง
เจ้าแคม
เมื่อกี้ผมโดน Mockingbird ยิงมันเป็นสัญลักษณ์ของแบบพวกกบฏนะเว้ยต้องชูสาม
Mocking J
Mocking J
เอาเหรอ
Mockingbird พ่อมึง
ก็เนี่ยชื่อพี่เบิร์ดเขาชื่อ Mockingbird
อะไร Mockingbird
อะไรมก
เนี่ยดูมันถือเบลเซอร์ถือ
อะไรคือ Mockingbird
มก
เฮ้ย
อะไรต่อเฮ้ยอะไร
ลายเขียวลายแดง
นี่สรุปมาฆ่ากันเองแล้วใช่ไหม
เขียวลายแดง
ได้กู
เอ๊ะเล่นอะไรโด
ยังไม่ถึงเลย
เฮ้ยอะไรสองบอกเลยเว้ย
SVD ฮัลโหลไปแล้ว
มีเมาเซอร์
มันต้องโดป่าวะอารมณ์นี้
เอารหัสแดงไป เอารหัสแดงผมมีเยอะพี่
หมอบ
พี่ค่ะหนู
เกม
เหลือเมียพี่ไหมคะ
ผีมาเจอผีครับผม
เหลือ
เ
เล่นเลยไม่ต้องจัดของแล้วไอ้เหี้ย
รู้20 GC เนี่ยซื้อเติร์
แดง
อะไรวะรหัสแดงก็
เฮ้ยรหัสแดงรหัสแดงคือระเบิดพี่เฮ้ยกูไม่บอก
มีรหัสแดงด้วย
รหัสแดงของเราคือเนี่ยแหละ
ไม่ไอระเบิดเกมนี้มันทะลุตี้ถึงตี้กันอยู่ก็ตายได้
ไอ้บาดาบอมป่ะหรืออะไร
บาดาบูม
ทุกระเบิดทุก
บาดาบูมบาดาบูม
ไอ้
ไม่ได้เอาบาดาบูมมาว่ะเสียใจซื้อไงวะ
เจอเปล่าเจอได้
กด F10 ซื้อได้เลยครับ
กดนะ
เด็ดโดนเด็ดโดน
เอ้ยแล้วใครมากระโดดฟันนี่แหละแก้มนี่หว่า
เราเอง
เราหาที่ปลอดภัยกัน
เราเอง
<laughs>
เล่นเลยใครถือ
สมุไรวะ
หนังงูพิษ
แล้วก็ยังนางงูพิษ
หนังงูพิษ
ทำให้มันเสียเวลา
เราก็ใส่ชุดงูเหลือมอ่ะ
เมื่อกี้มีการบอกว่าเราหมอบแล้วเรายอม
เราหมอบเรายอม
ให้เพื่อน
เฮ้ยเกิดพร้อมใครวะเนี่ย
เรา
เรา
เสียใจสัตว์
เราพวกเดียวกันเราพวกเดียวกันเคี้ยว
พี่ติ๊บอ่ะมาพี่ติ๊บพี่ติ๊บพี่ติ๊บนี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เท
อะไรวะเทอะไรวะทำอะไรกันวะ
เทอะไรกันวะ
เฮ้ยเคี้ยว
เฮ้ยมันมี
กด
เดี๋ยวก่อน นี่มึงจะเล่นม็อกเจกันหรือเปล่าอะไรวะอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวพวกนั้นอะไรกันพวกนั้นอะไรกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับผมมา
เตรียมตัว
ทำอะไรกันทำอะไรกัน
ใครอะ
แก้มแก้มแก้มยิงหมดเลยยิงหมดเลยยิงแก้มเลย
อย่ายิงเฮ้ย
เขาเองเขาเองเขายอม
เอาเต็มตัว
ลาดเด็ก
ไอ้สัส
นี่มันระเบิดตอนกูเกิดพอดีเลย
ดูสไนสไนสไนดู
สไนเขาไง
แม่ง
ดู
พวกมึงแม่ง
ไอ้เหี้ยกูจะแตกแล้วดีเอ็กดีเอ็ก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ดีเอ็กไอ้เหี้ยกูจะแตกแล้วพี่
แตกเหี้ยวะ
อะไรแตกเดี๋ยวก็อะไรแตก
พี่
แตก
ลงไปด้วย
ดำไหมดำไหม
โอ้ย
ปลาเค็มปลาเค็ม
โอ้โหนั่นหอยหรืออะไรเนี่ย รูปร่างเหมือนหอยเม่น
ลูกซอง
ถ้าวิจัยหอยเสร็จแล้วก็ช่วยยืน
ใครมานอนตรงนี้วะ
บัตเตอร์บูมนี่หมดยัง
ยูชั่น
บัตเตอร์บูมนี่หมดกันยัง
นี่ของใคร
ไม่หมดหรอกตกหายไปไม่รู้ โอ้โหรุนแรง
อันนี้ของใครพี่
ไม่รู้
ของเขาเลย
แม่ง
ก็ของพวกเราด้วยแหละยิงกันคำ
สกา God of Clear View
อันนี้คืออะไรคือเอามาวางไว้ให้วิ่งมาหาใช่ไหม
เออ
เฮ้ยมันมีสกาของผมอยู่ว่า
เอาโมซิน
มีสกาต้องเต้นไหมครับ
โมสิน
เออโมซิน นี่เดี๋ยวเอาปืนไก่ๆไปให้เยอะ
ๆหมอยสั้นหมอยสั้น
แล้วหัวกระโหลกนี่อะไร
ชื่อปืนแต่ละอัน
อะไรไปแก
เฟลี่เฟลี่เฟลี่
เอออาวุธระยะไปชิดเราเยอะ
เฟลี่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 ไหมเนี่ยเฟลี่เฟลี่เฟลี่ เฟลี่
ไอ้เขาเป็นสาวแว่นด้วยเป็นไงล่ะ
ระเบิดด้วยระเบิดระเบิด บันดาบูมเหลือกี่อันละ เฮ้ยคนนี้นี่ผมรู้แล้วพี่ทีมเอาอะไร
อะไร
แฟ
ไอชุดนั้นมาไงว่าอยากได้
แฟกับเคมไลท์ซื้อมา
แฟดแบงค์อะนะ
เกมไลท์นี่
ไอแฟเฮ้ยแฟดแบงค์ซื้อได้เหรอเออแฟดแบงค์
เฮ้ยโอ้โหต้องมีอย่างนี้ซื้อไง
ไม่เคยเล่นเลย
เฟลี่เฟลี่เฟลี่
เฟลี่
ระวังโดน friendly fire นะ
อะไรวะ
เฮ้ยเอ้า
ซื้อมาให้ทุกสี
แทงทีเดียวตายห่าเลยเหี้ยอะไรวะ
มันตัวละครใน LL เลยนี่คาตาเลยนะเนี่ย
แทงทีเดียวตายเลย
แทงตูดเลยนะประเด็น
ปัญหาคือต้องรอ4 นาที
หอกมันแรงมากเลยเหรอวะ
แม่งแทงอัดอันนี้เลยอะแทงอัดหน้าผมเลย
แทงทะลวงตูดทะลุปาก
นี่เอาเค็มไหลไปเค็มไหล
เค็มไหลเลยวะ
เนี่ยเดี๋ยวเอาของ
เห็นได้ละก็ใบก้อน
เข็มไหลแล้วก็ใบก้อน
ลูกชิ้นกินลูกชิ้นเปล่า
อย่าแทงนะแม่งแรงมาก
แรงมากอะทีเดียวที่นอนเลย
อ่ะไปจัดของ
ลูกชิ้นเฮียนี่แทงทีเดียวตาย ตอนนี้นะครับฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินนะฮะ เอามาแล้วครับตอนนี้ โอ้คลิปนี้คือตัดต่อชั่วโมงกว่าแน่นอน คืออัดมาแล้ว2 ชั่วโมง
เอาของไก่ๆไปแล้วของไก่ๆไปแล้ว พวกคนไหนนี่ดูดเข้าตัวกันยังไง
โอ้ว่าจะเคลียร์ฮาร์ดดิสก์ไว้เก็บหนังโป๊หน่อยอัดเกมนี่ยาวเลยเนี่ยโหเซ็ง
นี่เซ็ตโปรเซ็ตโปรเซ็ตโปร
เซ็ตโปร
ผมแม่งไม่มีเป้าเลยเลยยิงกันโดนหรือเปล่า
พี่ไม่มีอะไรเลย
แล้วเสื้อผ้าซื้อไงเนี่ยอยากได้เสื้อผ้าใหม่
ๆเสื้อผ้ามันไม่มี
ต้องไปพารากอนนะครับ
นี่ ไปวางของไปแยกย้ายกันวางของตั้งไปกระจัดกระจายเลย
ถ้าเราเป็นคนวางแล้วคนเล่นมันก็รู้ดิเราก็วิ่ง
มันก็รู้เลย
มันต้องมีคนเป็นกลางคนหนึ่งเว้ย
ให้ใครเป็นกรรมการอ่ะ
พี่ก็ได้มั้ง เดี๋ยวจะไปยืน
เอา คนเล่นในเทพพี่นกอะพี่นกเป็นกรรมการเลยพี่นก
โอเคโอเค
เดี๋ยวกูโดน
เดี๋ยวผมนี่ SVD กระบอกนี้ผมบริจาค
อุ้ย
และไอ้นี่มีไอ้ Mauser มีกระสุนไหมเอาไปเอากระสุนไป เอากระสุนไม่ได้เอามาเฮ้ยอย่ายิง <coughs> ไปวางของกันก่อน
มาเดี๋ยวไปวางให้
ของไกลๆเนี่ยพี่
เฮ้ยนี่มัน Half-Life นี่หว่า
อุ้ยใช้ได้นะนมอ่ะโอ้
เฮ้ยโห
นี่
ใหญ่
โอเคโอเค
เฮ้ยอยากลองปลาเนี้ยอยากลองปลา
โอเคเลยอ่ะ
เทียบกัน
เทียบกันเอานมมาชนกัน ไประเบิดเลย
แบตแบงค์
ตูม
หน้ามืด
แบงอะไรวะ
โอ้แม่งจ้าซะเหลือเกิน
เพิ่งเคยใช้
เอฟเฟกต์แม่งมาทางนี้เลย
โคตรแพงเลยตั้ง80
88 บาทอันนึงอ่ะ
โหสไนยิงผีพี่คิดอะไรอยู่นะ
วิ่งไปจุดเริ่มต้นกันจุดเริ่มต้นตอนนี้มีหินตามมาเต็มเลยว่ะ
ผี
ผี
พูดชัดๆหน่อย
เฮ้ยมันตามไม่หยุดเลยตามเป็นขบวน
ฆ่ามันดิ
ฆ่ายังไงอ่ะเขาสงสาร
เอาไม้ตีมีไหมอ๋อไม่มี
มันอาวุธกันมาทิ้งหมดแล้วเว้ย
ต่อยลุมต่อยลุมต่อยลุมต่อย
วันนี้วันพระอย่า
ต่อย
วันพระอย่าขอร้อง
งั้นเชิญแก้มไปสวดประมาณคนเดียวแล้วกัน
ผีเฮ้ยเนี่ยคนละตัวได้อยู่
คนละตัววิ่งมาสองตัว
เนี่ยผมต่อยได้ตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ตายไปแล้วตัวหนึ่งมีแก๊สโซลีนด้วยแก๊สโซลีน
ต่อย
รอแม่งดิ
แมว
ต่อยดิต่อยดิต่อยดิ
ต่อย
เฮ้ย
จะไปเที่ยว
สวัสดีนะเราเองเธอใครอ่ะ
เราเขาไง
เริ่มยังกดต้องกดอะไรนะ F12 ด้วยใช่ไหม
F12 คืออะไร
F12 มันจะซ่อนพวก
หายหมดเลย
F12 มา
ไปขี่ไม้กวาด
ไม่เห็น interface มาจบคลิปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คือ Hunger Game นะครับกับการเอาชีวิตรอดของ
อ๋อที่มันต้องกินไหมพี่
ใช่ใช่นั่นมัน
ฮังกี้
กี้ละ
อ๋อนั่นมัน Hungry Game Hungry Game
เช็คดอกเช็คดอกเช็คดอก
สำหรับ
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งเอากันดิ
กูสัญญาแล้วถ้ากูมีอาวุธกูจะเอาไอ้หัว
กูดูดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาละครับตอนนี้พวกเราตัวเปล่ากันทุกคนนะฮะมีแต่หมวกมีแต่สัญลักษณ์
เราจะมา survival
เราจะมา survival นะครับโดยเข้าไปใน Rocky Fort แล้วก็หยิบอาวุธขึ้นมาแล้วก็มาไล่ฆ่าฟันกันเอง
โอเค
3 2 1 ไป
เอ้ยต่อยได้ป่ะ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 
เฮ้ยอย่ารออย่ารอ
ไอ้เหี้ย
ไม่เอาตรงนี้ไม่เอา
ยังไม่รู้เลยอย่า
ไปก่อนไปก่อน
อย่าลอกกันตรงนี้
เก็บอาวุธก่อนแล้วค่อยมาตีกันดิ
มันต้องมีอาวุธแถวนี้
สำหรับคนที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายจะได้เป็นแคนิตโอเวอร์ไดนะครับจะเป็นผู้อะไรนะ
ใครตามกูมาเปล่า
เฮ้ยตรงนั้นอ่ะผมเอาด้วยอย่าเอาหมด
อย่าตาม
<laughs>
เฮ้ย ใครเดินมา
ไว้ด้วย
เฮ้ย
กูเห็นแต่ผีเดี๋ยวก่อน ผีเต็มเลย
เฮ้ยมาดู
ใช้ปืนได้ไหมเนี่ย
ได้
ไอ้สัตว์
แม่งปังย่าเลยวะ เลย
เฮ้ยอะไรวะ
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกูตาย
เอาเว้ย
เฮ้ย
ตายแล้วเข้ามาใหม่ตายแล้วเข้ามาใหม่เล่น
ใครแม่งปังย่ากูไอ้คนกินเอง
มันแล้วใครอยู่เป็นคนสุดท้ายอ่ะ
เกมไหล
แล้วแม่งเกิดใหม่กันหมดใครจะรู้ว่าคนสุดท้ายคือใคร
เกิดใหม่เรื่อยๆ
ไม่ต้องมีไม่ต้องมี
มันต้องเป็นรอบเป็นรอบดิวะ
อ้าวลืมกด F12
ไหน
เฮ้ยใครมาแถวกู
ไม่รู้ใครมา
เอ้านอนอยู่เหรอ กูไม่เห็นจริงเนี่ย
อะไรวะ
อ๋อกูเห็นแล้ว
นั่นใครอะใครวะน่ะ
จะดีเหรอ
เฮ้ยอย่าพี่นกไม่เอาพวกกันผมขอโทษเลยผมมีแค่นี้ผมแดริ้ว พวกกัน
ไอ้มองแม่งเก่งกว่าแม่งพวกเฉยเลยอะไรวะ
ไอ้ยาอยู่ไหนยา
ริวจะไม่ยุ่ง
แดริ้ว
เฮ้ยโอ้โหเกิดซ้อนแบบนี้เกิดซ้อนแบบนี้
อะไรวะ อย่ายิง
เกิดซ้อนแบบนี้
เฮ้ยแดนเฮ้ยอย่าพี่นกอย่า
ใจเย็น
ขอก่อน
ไม่ไหวละ
ใจเย็น
เขาบอก
ออกเมืองเลย
เปิดก่อน
วิ่งออกเมืองด้วย
มาดิเปิดก่อนได้เปรียบ
โอ้ย
จะหนีไปไหน มาไฟ
ผม
ไข่ไฟนะ
อยู่แถวไหนกันอยู่แถวไหนกัน
เออซ้อนอย่างนี้แน่ว่ะ
อยู่แถวไหนกันแถวไหนกัน
แถวแนว
เขาเล่นตรงไหนกันนะ
อุ้ยใครโอ้โหปืน
เขาเล่นแถวไหนกันวะ
ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้
สองชั้น
ติดซอมบี้อยู่
ฮะบ้านขาวอ่ะบ้านขาวรอเลย
ต้องอ้อมนะคุณผู้ชมครับต้องอ้อมครับ
บ้านขาวบ้านขาว โอ้ยเฮียผีเยอะผีเยอะ
ผีเยอะมาก
เ
ฮ้ยผีเยอะผี
ฮัลโหล
ผีเอาผีก่อนมายุ่ง อย่ามา ใครวะข้างหลังข้างหลังทำอะไร
ตอนนี้
ผี เฮ้ยใครวิ่งวะ พี่ไบค์
ติด
โอ้แล้วแม่งไม่มีเป้าอ่ะให้ผมทำไงวะไอ้เหี้ยมันก็ยิงยากอ่ะ
ไปไหนไปไหน
กูไปแล้ว
ไปไหน ไปไหน
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับกู
กูดูดมีอะไรดูดหมดตอนนี้มีอะไรดูดหมด
โอ้แล้วใคร
ไอ้เดียวเจ็บเลื่อนไหลเลื่อนไหล
แม่งเนียนดู
ตายเลยนะครับ
ไอ้เหี้ยเลื่อนไหล
เฮ้ยพี่ติ๊บอย่า
โอ้
พี่ติ๊บลูกสองด้วยสัตว์
ลูกสอง
ติ๊บมึงลูกสองนะครับ เฮ้ยนี่พี่ติ๊บใจเย็นๆเอ้ยพี่ติ๊บผมขอ
เค
ผมขอไอ้นี่ปั๊มยาโอ้
เขียว
แล้วมันปั๊มยาด้วยเหรอ
ปั๊มยา
ไอ้เหี้ยแม่งปั๊มยา
โอ้ยแค่โคตรลำบาก
นี่อะไร
นี่ยัด
ของเด็ด
นกขึ้นไปลงรถ
โอ้ย
โอ้ย
นี่
ลองสลั่นเลยนะ
เห็นนะ
ตกใจ
นี่เอาให้มันแหลกเอาให้มันแหลก
ใคร
เอาให้มันแหลกเอาให้มันแหลก
เราต้องมีน้ำใจนักกีฬา
มึงจะเดินมาทำไมมึงไม่มีน้ำใจนักกีฬาฮะสัตว์มึง
ที่หนึ่งไหนที่หนึ่งไหนที่หนึ่งไหน
ที่หนึ่งข้างบน
หัวร้อน
ไหนวะ
มึงหัวร้อนเหรอหัวร้อนเหรอ
ใครปาเลยไปเดี๋ยว ใครปาเลย
ว่าระเบิดไปแล้ว
<laughs>
ปาระเบิดไม่ได้กินผมหรอกผมใช้การ์ดนางฟ้า
เล่นต่ออยากเล่นแล้วไม่ฮาดิ
เดี๋ยวเราก็สู้กัน
เฮ้ยปืนกระบอกนี้มันคุ้นๆกาเขียวๆนี่มันคุ้นๆ
ที่หนึ่งนี่ทำไมตรงนี้มันแหลกจังวะแสงไฟใช่ไหม
อุ้ย
อุ้ยเดี๋ยวก่อนยังไม่ทำอะไรเลยใครยิงวะ
เฮ้ย
ไม่ได้ทำแต่เลยเลย
ปั๊มยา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  ดีเอ็กดีเอ็ก
กู
ดีเอ็กดี
ยืดมันกูเฉยๆโดนยิงเฉยเลย
นี่ปาระเบิดนี่แปะ
แก้มนี่มันมั่วว่ะเนี่ยมั่ว เดี๋ยวก่อนใครตีไม่ได้ตีเลย
กล้องมีกล้อง
Infestation Thailand เริ่มต้นขึ้นแล้ว